มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เนปาทูน่าไอ้ควายเสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้หน้าหีดูเกมมากไปไงไอ้สัตว์เกมโยกังไงไอ้ควายจะท้าตรงท้าตีท้าต่อยไอ้สัตว์ดาบมึงยังกากอยู่เลยก่อนมึงไปท้าฟันใครเขาน่ะไอ้เหี้ยมึงเอาดาบมึงเนี่ยไปตีบวกให้ได้เวลสิบสองให้มันมีแสงก่อนเถอะไอ้สัตว์อัพเกาะด้วยไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยอยู่เหมือนคนบ้าไอ้ควายมันอยู่ในโลกการ์ตูนไอ้สัตว์นะไอ้หน้าหีมานี่มาท้าตีนี่ไอ้สัตว์กูจะเอาขี้เปียกติดหีหมานี่ไอ้ควายเอามือจกขี้เปียกติดหีหมานี่ไอ้เหี้ยเพิ่ม damage ไอ้สัตว์แล้วก็ตบอันอ้ามึงเนี่ยไอ้สัตว์เอาให้หน้าแหกเลยไอ้ควายเสียเส้นไอ้ควายเพอเจอไอ้เหี้ยโกรธแล้วสิแล้วไม่ต้องทำคลิปมาด่าต่อต่อยท้าตีกูต่อไอ้สัตว์ไม่ต้องมาท้าไฟกูต่อนะไอ้เหี้ยกูไม่ไปไฟกับมึงหรอกไอ้ควายมึงไปไขว้มึงหัวส้วมเลยหน้าหีไขว้เสร็จเนี่ยไอ้สัตว์เอาดาบมึงเนี่ยแงะโถส้วมเนี่ยไอ้ควายมาแดกขี้ด้วยไอ้เหี้ยเสียสติไอ้สัตว์เหมือนคนบ้าไอ้ควายเพอเจอร์มึงเพอเจอร์มากเกินไปแล้วจริงๆไอ้เหี้ยมึงดูการ์ตูนเยอะเลยไอ้สัตว์ไปนู่นเลยค่ะตามหาลูกบอลเกงจิหน่อยหน้าหี